สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้อากาศดีนะคะ เราจะไม่ไป ยิม เราไม่ไปฟิตเนส เราจะเดินค่ะ เราจะเดินเข้าไปในเมืองนะคะ จากบ้านเราไปในเมืองก็ประมาณ ห้า ห้าจุดห้า กิโลประมาณนั้น ไปกลับก็ประมาณ สิบ สิบ กว่าโล สิบเอ็ด สิบสอง โล เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ว่าวันนี้ เราจะ burn ไปกี่แคล วันนี้อยากเดินเพราะว่าวันนี้มันมีแดด เมื่อวานนี้ ไปฟิตเนสเพราะว่ามันไม่มีแดด คือแบบช่วงนี้มันเป็นช่วงที่แบบว่าอากาศมันเปลี่ยนมากๆ วันไหนมีแดดเราก็อยากจะออกไปแบบว่าเดินสูดอากาศนะ มันได้แบบว่า อากาศบริสุทธิ์มากๆนี่ เห็นไหมทางเดินทางเดินที่บ้านน่ะ มันดีมากๆ มันเป็นถนนที่เขาทำไว้ ให้สำหรับคนเดิน เราไม่ได้เดินไปโซนที่ถนนใหญ่ที่รถเขาวิ่ง มันจะมันจะมีแบบว่าทางทางแลนวายเขาเรียกอะไรนะ ทางแบบว่า ทางไปนานะเพื่อนๆเนาะ ทางไปเออทางแบบทางไปนา เราจะเดินทะลุไปแล้วก็ทะลุหมู่บ้าน แล้วมันก็ จะทะลุไป ใจกลางเมืองซันเดอร์บอร์ เราจะเดินแบบว่าเดินแบบ เร็วๆนะ เราจะไม่วิ่ง เพราะว่าการวิ่งอ่ะ มันจะทำลายกล้ามเนื้อของเรา เราไม่อยากให้กล้ามเนื้อของเรามัน โดนทำลายนะเพื่อนๆ เราอยากจะรักษา มวลกล้ามเนื้อของเราไว้ เราก็จะเลย ส่วนมากเวลาเราออกกำลังกาย เราจะเดินเราเดินเร็วเดินชัน เราจะไม่วิ่งเด็ดขาด เพราะว่าเวลาเราวิ่ง เหมือน มันจะดึงพลังงาน มันจะดึงกล้ามเนื้อเรามาใช้งาน แล้วมันจะทำให้เราแบบว่าหิว แล้วก็กินเยอะอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่าเราเดินนะ เราเดินอ่ะเหมือนร่างกายเราอ่ะเขาจะดึงไขมันออกมาใช้ แล้วก็ เราสามารถออกกำลังกายได้นานมาก โดย ไม่รู้สึกว่า มันเหนื่อยหรือหิวโหยเลย นี่ ไปค่ะ มาออกกำลังกายด้วยกันกับเรานะนี่เห็นนะ ชุดพร้อม ช่วงนี้หนาวเนาะต้องใส่หมวก แต่ว่าเสื้อหนาวอ่ะ มันจะใส่หนามากไม่ได้ เพราะว่าพอเวลาเดินอ่ะ มันร้อน ก็เลยใส่แบบเนี้ยเสื้อหนาวแบบบางๆ ใส่หมวกใส่ถุงมือ เดี๋ยวไปถึงตรงนู้น ทางไปนานะ เราจะถ่ายบรรยากาศให้ดู ว่าทางไปนาที่นี่มันมันเป็นยังไง ที่นี่เขาเรียกอะไรนะ Landevej แล้วก็ ไม่เข้าใจหรอก ภาษาเดนมาร์กว่ามันแปลว่าอะไร เหมือนถนน อะไร เพราะว่าไม่เก่งเนาะภาษาเดนมาร์กแล้วก็ไม่ได้สนใจที่ <laughs> จะเรียนรู้อะไรเท่าไหร่ มันเป็นทางแบบชนบทอะ ทางไปนา และส่วนมากอะเขาจะให้แต่ คน คนจักรยาน แล้วก็ เฉพาะรถ ที่เขามีบ้านอยู่ ในซอยนั้นเท่านั้นถึงจะผ่านได้ ถ้าคุณไม่ได้พักอยู่ ในซอยใน ในในนาแถวนู้นคุณก็ ไม่สามารถ ขับรถผ่านเข้าไปได้มีครั้งหนึ่ง เราหลงคิดว่ามันขี่ไปได้ ปรากฏว่าเราก็ขี่เข้าไปแต่มันไม่มีอะไรหรอกค่ะไม่ เขาไม่มีแบบว่าตำรวจมาคอยดูเคร่งครัดอะไรขนาดนั้นแต่ว่าพอขี่เข้าไปแล้วอ้าวเห็นป้ายเอ้า ห้ามรถผ่านเนาะมันเป็นแบบว่า คล้ายๆกับถนน private ของเขาอะนะ นี่ ไปเดินกันต่อเดี๋ยวเราจะดูว่า เราเดินวันนี้ ไปกลับ ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่แล้วเราเดินได้กี่กิโล นี่ค่ะเพื่อนๆที่เราบอกนะ มันจะเป็นแบบว่าทางไปนู่น Landevej ทางโน้น ไปเดินกันต่อค่ะ ตอนนี้เราก็เดินมาได้หนึ่งกิโลแล้วค่ะ พอเดินแล้ว อากาศร้อน ต้องถอดหมวก ถอดถุงมือออกนี่เห็นไหมนี่มันเป็นฟาร์มนะ แถวเนี้ย เขาก็จะปลูก ปลูกข้าวปลูกผัก แล้วก็เลี้ยงวัวเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะ ทุ่งนา ตอนนี้เดินมาได้กิโลกว่าๆละ ตอนนี้เราก็เดินได้ประมาณสองกิโลแล้วค่ะเพื่อนๆอุ้ยทุ่งหญ้า อ่าไม่ใช่หญ้านะข้าว ปีนี้ก็ปลูกข้าวบางปีเขาก็จะปลูกรับ บางปีก็ปลูกแบบ เขาก็จะสลับกันไปเรื่อยๆนะ เขาจะไม่ปลูกแบบว่า พืชแบบว่าซ้ำๆกันทุกปีเนี่ยเห็นไหม นี่แหละคือทาง Landevej นะคะ เป็นแบบว่าถนน ให้คนเดิน ตอนเย็นอ่ะ คนมาวิ่งกันเยอะมากเลยเขาก็จะมากันเป็นแบบว่ากลุ่มๆนะ มาวิ่งออกกำลังกายเดินออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมทางมันน่าเดิน แถวนี้ อากาศก็ดีดี เดี๋ยวเรา มาลุ้นกันว่า วันนี้เราจะเดิน ไปกลับทั้งหมดมันกี่กิโลตอนแรกเรากะว่า เอ้ย พอเดินมาถึงตรงนี้แล้ว เราคิดว่าหรือว่าเราไม่เดินเข้าไปในเมือง แต่เราจะเดิน อ้อมไปทางดูเบิลทางนู้น แล้วเดี๋ยววันหลังเราค่อยเดินเข้าไปในเมือง แต่กลัวมันไม่ได้สิบกิโล เพราะว่าเราเดินนะ อ่า หนึ่งกิโลเราใช้เวลาประมาณ สิบเอ็ดนาที ไม่เกินสิบสองนาที ต่อหนึ่งโล เดินเร็วไหม คอมเมนต์มาบอกหน่อยใคร อ่าหนึ่งกิโล คุณเดินได้กี่นาที แต่เราเดินได้ สิบเอ็ดนาทีส่วนมากนะสิบเอ็ดนาที ตอนนี้เราก็หลุดจากอ่า Landevej แล้ว Landevej มันจะสุดตรงนี้ แล้วก็จะเดินผ่านหมู่บ้านไป ก็ จะทะลุไปเกือบ ในเมืองเลย และตอนนี้เราก็เดินได้สามกิโลแล้ว อุ้ยเหมือนฝนจะตกเลย อย่าเพิ่งตก ฝนตกเฉยเลยอ่ะเพื่อนๆ นี่เห็นไหม ที่เดนมาร์กนะ อากาศวันหนึ่งอ่ะสี่ฤดู ร้อนหนาวฝน อุ้ย แต่คิดว่ามันน่าจะตกไม่นานหรอก คิดว่าไม่น่าจะเปียก ตอนนี้เราก็เดินมาได้สี่กิโลแล้วค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็ใกล้จะถึงตัวเมืองแล้ว เดินไปอีกหน่อยก็ จะถึงสะพานข้ามไปในเมืองซันดบอร์ค่ะ และตอนนี้เราก็ได้เดินมาถึงสะพาน ข้ามไปในตัวเมืองซันดบอร์แล้วค่ะ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงในเมืองแล้ว ตอนนี้เราอยู่ตรง ท่าเรือเมืองซันดบอร์นะคะ ข้างหลังก็จะเป็นโบสถ์ นี่คือท่าเรือซันดบอร์ ช่วงหน้า summer นะ เรือของ king ของพระราชินีเขาจะมาจอดที่นี่เพื่อที่จะมาพักที่บ้านพักต่างอากาศเมืองโกสเตนของเขานะคะ นี่จะถ่ายให้ดูบรรยากาศนิดนึง แล้วเราก็จะเดินไป เรื่อยๆทางนู้น ให้มันได้ประมาณห้ากิโล แล้วเราก็จะเดินกลับ คิดว่าวันนี้เราจะไม่เดินไปในเมือง เดินให้ถึงห้ากิโล แล้วเราก็จะเดินกลับเอาแค่สิบกิโลก็พอวันนี้ และตอนนี้เราก็ได้เดินมา ได้ห้ากิโลแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินไป จนสุดตรงนู้น เขา จะเป็นปราสาทนะ จะเป็นมิวเซียม ตรงโน้น แล้วเสร็จแล้วเราก็จะเดินกลับค่ะ และตอนนี้เราก็เดินมาได้หกกิโลแล้วค่ะ นี่ ข้างหลังทางด้านโน้นนะ เป็น ที่ทำงานของเราค่ะ <coughs> จริงๆแล้วอ่ะ วันจันทร์ ถ้าเราไม่ลาหยุดต่อ เราก็จะต้องมาทำงานแล้วนะคะ วันจันทร์ แต่เผอิญว่า วันหยุดของเรา มันยังเหลืออยู่ ก็เลยลาหนึ่งอาทิตย์ค่ะ อาทิตย์หน้าเราก็ได้พัก อีกหนึ่งอาทิตย์ เสร็จแล้วก็ จะมาทำงาน ตามปกติแล้ว เราทำงานตีห้าถึง บ่ายโมง จันทร์ถึงศุกร์ เดี๋ยวนี้ไม่มีงานเสาร์อาทิตย์เพราะว่าไม่อยากทำ อยากจะพัก ทำแค่จันทร์ถึงศุกร์ก็ พอแล้ว เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย ตอนนี้เราเดิน ขึ้นเนิน หกกิโลแล้ว เหลืออีกสี่กิโล สี่กิโล ก็ถึงบ้าน เสร็จแล้วก็จะทำกับข้าวกิน วันนี้จะทำ ผัดคะน้ากิน ซื้อคะน้ามาโลหนึ่ง กินซะหลายวันเลย เพราะว่ากินคนเดียว วันนี้ก็ จะเป็นมื้อสุดท้ายละ ที่เรากิน คะน้าตอนนี้เราได้เดินมาถึง เจ็ดกิโลแล้ว <laughs> นี่ก็คือทาง กลับบ้าน ก็จะผ่านนี่หมู่บ้าน แล้วก็จะไปทะลุ ทาง ไปนาเหมือนเดิม นี่เรากลับเส้นทางเก่า เห็นไหมเดี๋ยวแดดออก เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวหนาว ตอนนี้ก็เริ่มร้อนขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวจะได้ถอดหมวก ถอดถุงมือ แล้วก็ถอดเสื้อแล้ว ร้อน อากาศมันเปลี่ยนตลอดเวลา เพราะว่าบางทีแบบเดินไปประมาณกิโลหนึ่งอะ เดี๋ยวฝน เหมือนฝนเตรียมจะตกอย่างนั้น อากาศก็หนาวก็ใส่เสื้อผ้าใหม่ เดี๋ยวพอร้อนเราก็จะถอด ตอนนี้ ถอดเสื้อก่อนดีกว่า สรุปแล้ว ถอดหมวก ถอดถุงมือก็พอ เพราะว่า อีกสักหน่อย เหมือนฝน มันกำลัง ตั้งเขาลงมา แล้วเสร็จแล้ว เดี๋ยวมันก็จะหนาว เราก็ต้อง ใส่เสื้ออยู่ดี ตอนนี้ก็แบบว่า เดิน ร้อนๆหน่อย ลมเริ่มมาละ คาดว่าไม่น่าจะโดนฝน แต่ก็ไม่แน่นะ <laughs> ใส่หมวกอีกแล้ว เพราะว่าลมเย็นหู ตอนนี้เราก็เดินได้แปดกิโลแล้วจ้า จากนี้ไปถึงบ้านก็ประมาณอีกสองกิโลก็เท่ากับสิบโลพอดี หน้าแดง เพราะว่าหนาว นี่ถึงบ้านแล้ว ตอนนี้เราเดินได้อ่าสิบเอ็ดกิโลนะ ใช้เวลาประมาณ เดี๋ยว ตามองไม่เห็น นี่เราใช้เวลาเดินทั้งหมดหนึ่งชั่วโมงห้าสิบห้านาทีค่ะสิบ สิบกิโลสามร้อยกว่าแคลอรี่